ติดตามความคืบหน้าในเรื่องของทุนเสมอภาค ซึ่งผู้ปกครองหลายคนสอบถามเข้ามาในช่องในเรื่องของทุนเสมอภาค ในส่วนของนักเรียนยากจนพิเศษแบบมีเงื่อนไขนะคะคุณผู้ชม ล่าสุดค่ะมีการทยอยจ่ายเงินแล้ว แล้วใครบ้างได้รับสิทธิ์ และเป็นเงินทุนเสมอภาคจริงหรือไม่ แล้วจะทำอย่างไรถึงจะได้รับสิทธิ์ในส่วนของเงินทุนเสมอภาคในครั้งนี้ การรับสิทธิ์เงินทุนเสมอภาค 800,000 รายที่จะมีการประกาศในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ได้รับสิทธิ์ทุกคนหรือไม่ เงื่อนไขหลักเกณฑ์เป็นอย่างไร วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะ ทุนเสมอภาคนักเรียนยากจนมีเงื่อนไข โดยที่รัฐบาลให้สิทธิ์ในการช่วยเหลือ นักเรียนจะไม่ได้หลุดจากระบบนั่นเองค่ะ ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะ หลายคนสอบถามเข้ามาในช่องในเรื่องของทุนเสมอภาค นักเรียนยากจนแบบมีเงื่อนไขนั่นเองค่ะคุณผู้ชม หลายคนสอบถามเข้ามาในช่องว่าเงินอะไรเข้าบัญชีใช่เงินทุนเสมอภาคของนักเรียนหรือเปล่านะคะ ล่าสุดค่ะติดตามข้อมูลข่าวสารมาให้แล้วนะคะ ขณะนี้กสศค่ะคุณผู้ชมอยู่ระหว่างการจัดสรรทุนเสมอภาค กลุ่มนักเรียนที่ได้รับทุนต่อเนื่องภาคเรียนที่ 1 ในปี 2568 โดยตอนนี้มีการทยอยโอนเงินจัดสรรในช่วงวันที่ 21 ถึง 24 กรกฎาคม 2568 ซึ่งหลายคนได้รับการโอนเงินไปแล้วนะคะ วงเงินตรงนี้เฉพาะนักเรียนที่ได้รับทุนเท่านั้นไม่ใช่ว่านักเรียนทุกคนทั่วประเทศจะได้รับทุนเสมอภาคนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าบัญชีเงินของท่านยังไม่เข้าใน 2 วันนี้อย่าเพิ่งกังวลใจนะคะ และที่สำคัญในส่วนของกสศทยอยจัดสรรโอนเงินเข้าบัญชีให้แล้ว กรณีการจ่ายเงินค่ะคุณผู้ชม กรณีการรับเงินผ่านบัญชีของนักเรียนแบบพร้อมเพย์หรือว่าผู้ปกครองโดยตรงนะคะ ก็จะเป็นการจ่ายเงินสำหรับผู้ปกครองรอตรวจสอบสิทธิ์บัญชีในช่วงวันนี้ถึง 24 กรกฎาคม โดยการตรวจสอบผ่านแอปพลิเคชัน Mobile Banking ปรับสมุดบัญชีธนาคารก็ได้ และให้แนะนำตรวจสอบนะคะ ภายหลังวันที่ 24 กรกฎาคมเป็นต้นไปค่ะ หลังจากการจ่ายเงินเข้าบัญชีแล้วสามารถถอนจ่ายเพื่อเป็นค่าครองชีพสำหรับนักเรียนที่ได้รับสิทธิ์ในทุนเสมอภาคได้เลยนะคะ ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมมีหมายเหตุแจ้งข้อความออกมานะคะว่า กรณีการแจ้งความประสงค์รับเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ด้วยชื่อเลขบัตรประจำตัวประชาชนที่มีการผูกไว้กับบัญชีพร้อมเพย์บัญชีพร้อมเพย์ไม่ถูกต้องนะคะ กรณีนี้นักเรียนจะได้รับทุนโดยทางกสศค่ะ จะมีการจัดสรรโอนเงินเข้าบัญชีนะคะของสถานศึกษาโดยตรงเลย และให้ผู้ปกครองรับเป็นเงินสดนะคะ ที่สถานศึกษาตามนัดหมายของคุณครูประจำชั้น หรือว่าตัวแทนของโรงเรียนติดต่อประสานงานกับผู้ปกครองหรือว่านักเรียนที่ได้รับทุนนั่นเอง